รายการธรรมะชื่นบานวันนี้พบกับหัวข้อสนทนาธรรมที่ว่าธรรมะสร้างภูมิคุ้มกันวัยเพลิน ธรรมะเนี่ยจะเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพวกเราได้อย่างไรคะ
คือเราจะต้องถือหลักพุทธภาษิตว่าธัมโมหเวรักขติธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
อ่ะค่ะ
ถ้าคนคนนั้นเนี่ย เขาเป็นคนรักธรรมธรรมก็รักเขา เขาเป็นคนเอาใจใส่ต่อธรรมธรรมก็จะเอาใจใส่ดูแลเขาคอยคุ้มครองดูแลปกป้องรักษากัน มันเหมือนการเดินทางเนี่ย
ค่ะ
ริมทางไปเนี่ยมันจะต้องมีพวก ดอกไม้ข้างทางประดับสวยงาม
ค่ะ
เวลาเราอายุเรา
ค่ะ
ถ้ามัวไปเก็บบุญก็เหมือนกับชมดอกไม้ข้างทาง
ค่ะ
มัวไปสร้างบารมีอย่างเดียวแล้วไม่มีเป้าหมายที่ดับทุกข์
ค่ะ
ไม่เร่งเรื่องดับทุกข์ บางทีมืดซะก่อน
พบกันในรายการธรรมะชื่นบานแบบนี้ทุกวันทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลขสิบค่ะ